เดี๋ยวท้ายรอบดู น่าจะมีครับท่านผู้ชม เข้าหรือเปล่าครับ โอ้โหท่านผู้ชมมีครับ ปลาช่อนครับผม 2 1ครับ โอ้โห มีครับท่านโอ้ยดิ้นเลยครับท่านผู้ชมมีครับผม โอ้ นี่ครับผลงาน นี่ถ้าว่าไม่โดนขโมยก็ได้หลายตัวนะครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้9 วัน หมานๆเลยครับท่านผู้ชมปลาช่อน ล้วนๆเลยครับผม ดูครับ
ลักจริงมันลักทำอะไร
ครับสวัสดีครับผม ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวจักร พาลุยนะครับท่านผู้ชมก็ วันนี้ได้เวลามากู้ลอบดักปลาหมายต้นตาลกันนะครับก็ลอบมีทั้งหมด3ลูก3หลังนะครับท่านผู้ชม ก็ทิ้งไว้นานเลยนะครับ เป็น อาทิตย์กว่าๆนะครับก็ประมาณเกือบ10 วันนะครับ ท่านผู้ชมเพราะว่าผมทำงานไปก็ อาทิตย์หนึ่งนะครับ7 วันแล้วก็ รอบก่อนที่ว่าเข้ามาดูก็วันศุกร์นะครับก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้เข้ามานะครับติดธุระแล้วก็ผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับนี้ก็มา วันจันทร์นะครับก็7 8 9 วันพอดีนะครับท่านผู้ชมที่ว่าทิ้งลอบไว้ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับ จะมีปลาเข้ารอบหรือเปล่าหรือว่า จะโดน ขโมยเอาปลาไปเสียแล้วนะครับท่านผู้ชมไปลุ้นกันเลยนะครับ จะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปกันเลยครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ นั่นขึ้นอย่างนั้นพี่ ไม่ถึงเหรอ
การไปน้ำ การน้ำ
ปลาอะไรขึ้นแบบนั้น ปลาอะไรขึ้นแบบนั้น
ก็ปลาหมอ
แต่ถ้าปลาหมอมันจะดีดแต่ว่า
และ เอาใหม่
หรือว่าปลานิล ก็ไม่แน่นะ แต่ขึ้นผุมาด้วยนะปลาลาดอ่ะ
ขึ้นถ้าขึ้นเม็ดปลาไหล
ใช่ นู่นลูกใหญ่แน่นู่นขึ้นตรงนั้น มาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม น้ำแห้งลงไปหมดแล้วครับผม ก็น้าเขามา ทอดแหนะครับ เข้าหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชมอีกนี้ เยอะท้ายรอบดู น่าจะมีครับท่านผู้ชม น้ำแห้ง เข้าหรือเปล่าครับ โอ้โหท่านผู้ชมมีครับ ปลาช่อนครับผม สองตัว ใส่ไม่ใหญ่นะขนาด กินเลยครับท่านผู้ชมใส่ขนาดนี้ดูครับ ดีครับผม
เข้ากันเลยนะสองตัว
ไม่ตัวนี้เล็กกว่า
ตัวล่างเล็กกว่าหน่อย
ตัวล่างเล็ก ปลาช่อนนาเลยนี่สีนี้นะ
สีจ้อนนาเลยเพราะน้ำมันนั่น
อ่ะก็เดี๋ยวไปดู ฝั่ง ตรงข้ามกันนะครับท่านผู้ชมอีกสองลูก ก็ ลูกที่อยู่ฝั่งนี้ก็ โดน ยกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าลอบยังอยู่ยัง หักไม่หายนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมผมก็ ลงแต่งดักใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยมา ค่อยย้ายนะครับเพราะว่าน้ำมันแห้งหมดแล้ว ว่าจะย้ายลงไปดักแถวแถวใต้ต้นไม้นะครับ ที่ว่ามันลึกๆหน่อยนะครับ ที่มีต้นไม้ใต้ต้นไม้นะครับไปแอบใส่ไว้ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ ไปลุ้น ฝั่ง นู้นนะครับอีกสองลูก ครับหมายต้นตาล พอลำจริงบ่อมันอยู่เลยต้นตาลไปนะครับท่านผู้ชมนี่เขาก็ถมบีบเข้ามานะครับ นี่ต่อไปก็น่าจะถมไปอีกนะครับ คงไม่เหลือนะครับท่านผู้ชม ก็เมื่อกี้ก็มีน้าเขา มาตีเบ็ดแล้วก็ทอดแหนะครับ ก่อนน้าเขาว่า ลอบโดน ยกไปแล้ว ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็แกเข้ามาก็เห็นรอยยก ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้น ฝั่งนู้นกันอีก2ลูก ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ รถ มาถมดินอย่างเดียวเลยครับท่านผู้ชม ธรรมดานะครับเพราะว่าถนนเข้า ความเจริญเข้ามาก็ที่ดินมันก็แพงนะครับแต่ก่อน ขาย ห้องละ 2-3 หมื่นไม่มีใครซื้อนะครับตอนนี้ก็ห้องหนึ่งก็เกือบล้านนะครับท่านผู้ชมดูครับหมายนี้ก็ ถมหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดนะครับ ปลาก็เยอะนะครับท่านผู้ชมหมายนี้แต่ว่านั่นแหละครับ กลายเป็น ฟอสซิลฝังดินหมดแล้วครับผม ต่อไปก็ น่าจะ ไม่เหลือ ไม้ให้ ดักปลาแล้วนะครับแถวนี้ แต่ว่าก็ ไม่ใช่ ปัญหาไม่ใช่อุปสรรคของผมนะครับท่านผู้ชมก็ หาไม้ใหม่ต่อนะครับ ธรรมดานะครับเราหาอยู่หากิน ไม้ไหนเพื่อนผมเราก็เปลี่ยนไม้ใหม่หาไม้ใหม่ ก็มาลุ้นฝั่งด้านนี้กัน2ลูก เข้าหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชม หรือว่าเพื่อนจะ ดูให้ก่อนแล้วไปกันเลยครับท่านผู้ชม ฝั่งด้านนี้อีก2ลูก น้ำแห้ง โอ้น้ำแห้งลงไปเยอะเลยครับท่านผู้ชม ตั้งถุงปลาก่อนนะครับ ลูกนี้นะครับท่านผู้ชม เข้าหรือเปล่าครับผม ไม่เห็นดิ้นนะครับ โอ้มีครับท่านผู้ชม ปลาช่อนโอ้โห สองตัวเลยครับท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งตายครับ นี่ครับนานไม่ได้มาดู ท่านผู้ชม โอ้นี่ก็ลอยตายไปครับหัวกะโหลก ครับตายไปหนึ่งตัว ก็หนูอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับผม ก็มาลุ้นกันอีกลูกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมใกล้ๆกันนะครับ ก็ลึงลวก เมื่อกี้ลูกนี้นะครับก็เสียดายครับท่านผู้ชม ตายไปก็ หลายตัวเลยครับเอาไม่ได้ เอาได้แค่หนึ่งตัว เดี๋ยวก็ลุ้นลูกนี้กันครับใกล้ๆกัน ก็ยกเลยนะท่านผู้ชม ว่าจะมีปลาเข้ารอบหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เกือบ10 วันแล้วครับท่านผู้ชมทิ้งไว้ น้ำ ตำมือเลย นะครับท่านผู้ชม ดูนี่ครับ เข้าหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม หนึ่งครับ โอ้โห มีครับโอ้ยดิ้นเลยครับท่านผู้ชมมีครับผม โอ้ หลายตัวเลยครับท่านผู้ชม ปลาช่อน สอง นี่ครับผม โอเคนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ ยก แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม หมายต้นตาลเดี๋ยวก็ยังเหลือหมายนาลังแล้วก็หมายป่าปะกะเฉด ก็ค่อยมาลุ้นกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าว่างนะครับ กับผลงาน นี่ถ้าว่าไม่โดนขโมยก็ได้หลายตัวนะครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้9 วัน หมานๆเลยครับท่านผู้ชมปลาช่อน ล้วนๆเลยครับผม ดูครับ ลูกที่สองที่ยกก็ตายไปหลายตัวนะครับ พอได้กินแล้วครับผมท่านผู้ชม ไม่เคยพลาดไม่เคยผิดหวัง มีทำถุงปลาใหม่มาด้วยนะครับหมานเลยครับท่านผู้ชมถุงปลาใหม่ ดูรอบ นี่ครับท่านผู้ชมปลาช่อน ใสสวยๆเลยครับปลาช่อน ได้ทั้งหมด5ตัวนะครับ5ตัวนี้ผมว่าน่าจะประมาณสัก เกือบ2 กิโลนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ได้กับข้าว ก็โดนขโมยไปด้วยนะครับ นี่ครับปลาท่านผู้ชม นี้ถ้าว่าไม่โดนขโมยก็ น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนี่ก็ พอได้กินพอได้แกงแล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพามากู้ลอบดักปลาหมาย ต้นตาลทิ้งไว้ก็9 วัน 9 คืนเลยนะครับท่านผู้ชมก็โดนขโมยไป2ลูกนะครับก็คือขโมยเอาปลานะครับลอบยังอยู่ที่เดิมยังไม่หายก็ได้หมายต้นตาลปลาช่อน2ตัวฝั่งด้านนู้นนะครับส่วนมาฝั่งนี้ก็ไม่โดนยกไม่โดนขโมยก็เข้าทั้ง2ลูกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าปลาตายไปก็หลายตัวนะครับลูกที่ว่ายกลูกที่2ส่วนลูกที่3ก็2ตัวนะครับ ดูผลงานอีกรอบนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ น่าจะประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับปลาช่อน อ่ะก็ สำหรับ คลิปนี้ ก็ต้องลากันก่อนนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าว่าว่างก็ไปลุ้นหมายนาลังกันแล้วก็หมายป่าผักกระเฉดนะครับก็สำหรับวันนี้ ลากันก่อนครับผมก็อย่าลืมฝาก กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยหรือว่าบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็ เหมือนกันนะครับบ่าวเด็กใต้คนเดิมหรือว่าบ่าวจักษ์ พาลุยแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นบ่าวจักษ์ พาลุยนะครับเพราะว่าชื่อผมก็ชื่อจักรด้วยนะครับก็เปลี่ยนเป็นทั้งบ่าวจักษ์ พาลุยไปเลยนะครับก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง บ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับท่านผู้ชมลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับ พี่ลาม เอาครับผมท่านผู้ชม พอได้แกงกันแล้วลาว ปลา แช่น้ำสักนิด